ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของคุณชิปแอนดริฟวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยานยนต์ นั่นคือ Toyota Hilux Travo ปี 2026 ที่เปิดตัวด้วยความล้ำสมัยผสานเทคโนโลยีและดีไซน์ที่เหนือระดับ พร้อมพาคุณลุยได้ทุกเส้นทางด้วยความมั่นใจ และยังตอบโจทย์ความหรูหราในทุกมิติ Toyota Hilux Travo 2026 เป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะให้เทียบเท่ารถ SUV หรูด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมดตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานที่มีความแข็งแรงและเบาขึ้น การตกแต่งที่เน้นเส้นสายคมชัดพร้อมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่มีดีไซน์ล้ำอนาคตกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูดุดันแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Toyota ไว้อย่างเต็มเปี่ยมด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่ดูทรงพลัง มีมัดกล้ามชัดเจนล้อแม็กขนาดใหญ่ลายใหม่แบบสปอร์ต ยกระดับให้ดูแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน บริเวณด้านหลังของตัวรถก็ได้รับการออกแบบใหม่อย่างพิถีพิถัน ไฟท้ายแบบเลดรูปตัว L แนวนอนรับกับแนวฝากระบะได้อย่างลงตัว กันชนหลังดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความปลอดภัยขณะใช้งาน รวมถึงฝาท้ายที่มีระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า สะดวกสำหรับการบรรทุกสัมภาระหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน อีกทั้งความสูงใต้ท้องรถยังถูกปรับให้สมดุลระหว่างความสะดวกในการขึ้นลงกับสมรรถนะการลุยทางวิบาก ห้องโดยสารของ Toyota Hilux Travo 2026 เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายสำหรับรถกระบะทั่วไป ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแผงคอนโซลกลางดีไซน์แบบมินิมอลพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมแผงหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบ แสดงผลข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนและชัดเจน ระบบแอร์แบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถเลือกความสบายได้ตามต้องการ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL หรือ Pioneer ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ที่ให้เสียงคมชัดและกระหึ่มทุกจังหวะ ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องโดยสารก็จัดเต็มทั้งหน้าหลัง พร้อมระบบชาร์จไร้สายและช่อง USB ครบครัน ขุมพลังของ Toyota Hilux Travo 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีระบบเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือทางลาดชัน Hilux Travo พร้อมพาคุณผ่านไปได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ทั้งยังลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสารได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ทำให้การขับขี่และการจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่าย ราคาเริ่มต้นของ Toyota Hilux Travo ปี 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,250,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 1,700,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบต่างๆ ที่ติดตั้งโดย Toyota เน้นวางตำแหน่ง Travo เป็นกระบะระดับสูงที่สามารถตอบสนองทั้งงานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบพรีเมียม นอกจากนี้ Toyota ยังอาจเปิดตัวรุ่นพิเศษ เช่น gr Sport หรือ Adventure Edition ที่มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งเสริมพิเศษ เช่นชุดแต่งกันชนลุยพิเศษล้อแม็ก ดีไซน์พิเศษระบบช่วงล่างแบบออฟโรดและอุปกรณ์ช่วยเหลือการลุยทางทุรกันดารเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกรถให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตนเองมากที่สุด ในภาพรวม Toyota Hilux Travo ปี 2026 คือการเปลี่ยนโฉมใหม่ของรถกระบะที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการทำงาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความมั่นใจและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ทั่วไปและนักขับมืออาชีพอย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทางด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและความหรูหรา Hilux Travo 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Chip and Rip ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาสุดพิเศษจากวงการยานยนต์ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ